ว้าว กดนะครับ พูดไมโครโฟนห้ามถึงขีด เงียบจนกว่าจะเช้าแปดโมง ไม่งั้นตายนะไอ้ควาย หาหาพื้นที่แล้วก็สำรวจพื้นที่แล้วก็ตามหาสัญลักษณ์ที่ซ่อนไว้ ลูกศรจะชี้ไปทางที่เรายังไม่ได้สำรวจ หาสีฟ้า เพื่อเป็นแบตเตอรี่ พยายามหลบอันตรายที่ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตกใจ เพราะว่านั่นคือกับดักและผู้ล่า มีผู้ล่าด้วย โอ้ my god what the fuck bro โอ้ย เริ่มแล้ว สวัสดีคุณครับ New Game เกม เกมอะไรนะ เกม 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 เดี๋ยวทำไมกูเล่นคนเดียว เดี๋ยวก่อน
เอ้า
ฉันตื่นขึ้นในที่ที่คล้ายๆกับ อะไร
เดี๋ยวถ้าแล้วทำไมกูเข้าไม่แล้วทำไมตอนกูจะเข้าตามทำไมกูเข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวถ้า แล้วทำไมกูเข้าไม่แล้วทำไมตอนกูจะเข้าตามทำไมกูเข้าไม่ได้อะ
ไม่รู้
มันให้พูดอีกแล้วเหรอ
มันให้พูดอีกแล้วเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินฉันเปล่าบร
กระโดดไม่ได้เหรอวะ
โดดไม่ได้ ไม่ให้โดด
ฮะมันกระโดดไม่ได้เหรอ
โดดไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่ให้โดด
ทำไมอะ
ก็ไม่ให้โดดเฮีย
ก็ไม่ตายนี่หว่า
มึงยังไม่ออกมาข้างนอกยังยังอยู่ใน
ตายนี่หว่า
safe zone อยู่ไอ้เหี้ยใจเย็นดิ นี่ไง นี่ไงเขาบอกให้หาให้หา
ออกไปเลยปะล่ะ
ให้หาสัญลักษณ์ สัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้ กด E
ไหนไหนนะกูอยู่ที่ไหนมึง
บนเตียงไอ้ควายเอ้ย
อ๋อโอเคกูเก็บที่เตียงมาแล้ว
โอเค
ยินดีต้อนรับสู่บ้านผีสิง
โอเค
นั่นอะไรอ่ะ
กล้องปะ
น่ะข้างล่างอ่ะ
แบตเตอรี่ แบตไฟฉาย
โอ้เก็บได้สองคนเลย
อ๋อ แจ๋วเลย อันนี้คืออะไรเยี่ยม
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
ย่อได้ ย่อได้ วิ่งได้ ย่อได้
วิ่งได้ด้วย
ย่อได้ด้วย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งได้วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ ว้าว โอ้ yeah อ่า กูไม่
อ่อนดอย
กูไม่ถูกกับเกมผี อะไร อะไร มาวิ่งมาวิ่ง
หมา
มาวิ่ง มาวิ่ง
พวกกูไม่แก๊งไงพวกกูเล่น
เต้นอะไร ซีวอล์กเหรอ
นั่นน่ะอะไรกระพริบกระพริบอะ
นั่นดิ
อะไรกระพริบกระพริบไม่รู้
มันเริ่มมืดแล้ว เฮ้ย อะไรอะ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ มีสัญลักษณ์
มาฮะ
ออสมาด้วยกัน มันบอกให้มาด้วยกันออส ไอออสมันบอกให้มาด้วยกัน ไอออสทางนี้ไอเหี้ย อ่า อ้าวทำไมมันเดทูวะ ตาผมกระตุก
กูไปแล้ว
เออ
ไปแล้วไง
เอาแล้ว
โดน
อ๋อ เรามาจุดคบเพลิงกันในป่านะครับท่านผู้ชม อะไรวะจู่ๆก็วันที่สองกูงงเลย โอ้ไฟป่า
ครับ
อะไร
ตายได้ไง
เอามึงตายเหรอ อาจจะไม่มี ไม่มีหรอก น้องเหนื่อยอะไรปัญญาอ่อน
ไม่มีอะไรทั้งนั้น ควาย
<laughs> กูตายไอ้เหี้ย
เร็วเข้ามาด้วยกัน
มาแล้ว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 เมื่อกี้เมื่อกี้กูตายอ่ะ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ้ยขอโทษได้ป่ะเมื่อกี้พูดดังไปหน่อยโทษที โอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูข้างบนดิ
มีอะไรโบสถ์ มีอะไร
ยังคราวอ่ะ
อยากเป็นแบทแมนปะ ยี่เข้าโบสถ์เหรอ เข้าโบสถ์โอ้ โอ้
อ้าวเปิดไฟได้เหรอ
เสียงอะไร
เหมือนเรามาเที่ยวบ้านผีสิงเลยนะ
เออจริง
เฮ้ย เริ่มสนุกละ
กระตุกขวัญไปหนึ่งที อะไรอะ ตรงนี้ตรงนี้
เริ่มสนุกแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้มามานี่มานี่ มองมองหนังสือ Oh my god กด E เก็บอ่ะ
กด E
อืม เฮ้ยอะไร
ขึ้นข้างบน เฮ้ยเล่นเล่นเปียโนก่อนแป๊บนึง
ไฟฉายเอาไฟฉาย
ไหน
เกม
ไปไหนต่อทีนี้
เกมอึดอัดสัตว์เลยอ่ะ โอ้ยทำไมจอ
มืดแล้ว
ทำไมจอมันซ่าๆวะออส ทำไมจอมันซ่าๆวะ เอาแล้ว มืดแล้วออส เฮีย มืดแล้วไอ้ควาย
รู้ได้ไหน ตา
เอ้าเผื่อมึงตาบอดไง
กูมีสามตาบอดข้างกูเหลือสอง กูเหลือเท่ามึงเลย
ไปเพิ่มมาจากไหนตาวะไอ้เหี้ย นี่ตัวอะไรตัวอะไรไอ้ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเอาดูดิ
มีประตูอะไรนั่นน่ะ
บูชาสรรเสริญพระเยซูเจ้า เหี้ย
เดินหน้าต่อเฮ้ยเห็น
อะไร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  เห็นอะไร
เห็นไป
เฮ้ยอะไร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 
เชี่ย
เฮ้ยอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร
เปิดไฟฉาย
เปิดอยู่เปิดอยู่
ตัดเปิดสุดแล้วเหรอ
สุดแล้วเพื่อนได้แค่นี้แหละ
เห็นเป็ดแดงๆป่ะเมื่อกี้
เป็ดเป็ดอะไรไม่เห็นอะไรเลยเพื่อนมึงเห็นกูไม่เห็นว่ะเพื่อน ต้องเข้านี่วะแบตจะหมดแล้วต้องรีบวะ
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า เข้าไปหาเป็ด
โหเสียง
อุ้ยทำไมมันสว่างขึ้น
อุ้ยเฮ้ยทำไมมันสว่างขึ้นวะ อุ้ยแมงมุมแมงมุม
แมงมุม
เหี้ย
เข้าไปในนี้
โอ้โห
รู้สึกปลอดภัยขึ้น
ตรงไหนเนี่ย เสียงร้องไห้ เสียงร้องไห้ ร้องไหม เกิดมาไม่เคยร้องเหรอ ร้องทำไม
เออตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Dream World นะฮะ
ใช่ครับนี่คือบ้านผีสิงใน Dream World นั่นเองนะครับ
อันนี้เป็น เป็นลานเปิดใหม่
ลานอะไรครับชื่อลานอะไรเนี่ย
เราก็เลย มาลองใช้กันลานประลอง
ลองยุทธ ยุทธหัตถีไอ้เหี้ย
แล้วเราไปสูบบุหรี่ตรงนู้นกันดีกว่า
<laughs> เอาแล้วไม่มีแบตให้เหรอลงไปไหนตอนเนี้ย
ไม่เราหาไม่ดีหรือเปล่า
เออ
โอ้
โอ้เหี้ย เหี้ยจำจำ
โดนยัง
โดนแล้ว jump scare แบบกูกระตุกเลยอะไอ้เหี้ยกูกูกูกระตุกเลยอะ
กูจะบ้าตาย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วตายหาพ่อมึงเหรอฮะตายทำไมกด backspace กดกดปุ่มลบข้อความออดมึงยังไม่กรีดด้วย กดปุ่มลบข้อความแล้วลุกขึ้นมา
ฮะกดเลย
กดปุ่มลบข้อความแล้วลุกขึ้นมา เจี๊ย
อะไรวะเนี่ยเอ้าเกิดอะไรขึ้น
เล่นใหม่ไงมึงตายไม่ใช่เหรอ
เกมเร็วเลยละอุ๊ย
เหี้ยตายคู่พ่อ
กูต้องกดอะไรนะ
กดไม่ได้ละตายคู่อะ
กดอะไร
กดลบข้อความมาแล้วปะ
ข้อความอ๋อเนี่ย
เออลุกลุกมาละกูไม่ได้กรีด ลุกได้สองครั้งมั้ง
ที่หัวใจจะวาย อ๋อ
วายพ่อ ไอ้สัตว์เอ้ย จะไหวอะไรนักหนาลุกขึ้นมาแม่งเอ้ยกูเป็นลมดิ
เอ้า ไอ้เหี้ยหัวใจวายแล้วมั้งกูว่า เอาละ
นี่กูกูแหกปากได้แล้วอะคือแบบสบายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงทำได้ไง
เข้าไปปรับไมโครโฟนอะแล้วก็แหกปากดังๆให้แม่งจับว่าคิดว่าเรากระซิบแต่จริงๆเราแหกปากอะ
เอ้าโกงนี่
เอ้าโกงนี่โกงนี่กูเป็นคนขี้โกง เปิดไฟฉายแล้วนะครับเปิดไฟฉายแล้วนะครับนับเวลาแล้วนะครับ มันจะขนาดไหนกันเชียววะที่นี่ฮะ ซานาโทเรียมนะครับ อุ้ยกระดูก
ไหน
เห็นป่ะน้องกระดูก
ดู
เข้าไง
เราไปทำที่
หาทางเข้าเหรอ
โอ้เฮ้ยมันเริ่มมืดลงแล้วว่ะ
หานกล้าสัตว์ ไอ้ยอโคตรหานกล้าครับ
เราคือทหาร เราคือทหารมาตามหาคนที่เฮ้ยไปฉาย
เฮ้ยไฟฉาย อ้าวเก็บไม่ได้
อะไร
เก็บไม่ได้อะเก็บไม่ได้ไม่ให้เก็บ
เฮ้ยลอดช่องนี้เฮ้ยตับตับตับ
อุ้ยมีมีกระดูก
ลอดช่องนี้มึงว่าเจออะไรวะ
กูเจอ
ว่าลอดช่องนี้เจอ
โอ้โหเฮีย
ของ มืดแล้วหดหู่
โอ้โหยอตรงกลางมีไฟฉายอะล่อสัตว์เลย เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้ยมีมือขึ้นมาจากพื้นโอ้ my god โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย ที่แม่งล่อเรา
เออแม่งล่อเราอ่ะ
ไอ้สัตว์ปลายังไม่ติดง่ายขนาดนี้เลยเราแม่งโดนหลอกง่ายกว่า
เชื่อเชื่อเฮียเชื่อเพราะกูแม่งขี้โดนหลอก
เกลียด jump scare ที่เอาหน้าโผล่มา
ไม่มีใครชอบหรอกเว้ย
จะว่าไงนะ
ไม่มีใครชอบทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ทางแบบ
ต้องไปทางไหนอะไม่เขาวงกตไอ้ออสไอ้เหี้ย ไปไหนดีเลือก เดี๋ยวนี้
ซ้ายเลยไปสุดซ้ายดีกว่า
ได้ได้ หอม โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยนี่คือแผ่นดินไทยพวกกูอยู่พวกกูตาย
นี่นี่ทางออกกูเจอกูออกไอ้สัส โอ้ยกูจะออกดีไหมเนี่ย
ที่มันยังไม่ให้ออกว่ะเอ้ยไม่ให้ออกว่ะ อ๋อนี่คือให้ให้กูมาเจอแค่เนี้ยนะ
ออกได้เลยเหรอ
ออกได้เลยปะออกได้เลยออกได้เลย
อะไรตามมา
โอ้ยเสียงแมลง
แมลงตัวไหนหายเนี่ยกูจะไปทำเหยื่อป่ะ
เหี้ย เข้านี่เหรอ บ่อเหี้ยวไอ้เหี้ยบ่อเยี่ยวบ่อขี้
โอเคครับไม่ใช่
อุ้ยมีกะโหลก เสียงเหี้ยอะไร เสียงอะไร คิดดูคิดผิดเนี่ยซื้อเกมที่นี่มาเล่นเนี่ยฮะ
รู้สึกว่า ทุกครั้งที่
โอ้ my god โอ้ my god มีเพลงให้ด้วย
ทุกครั้งที่ได้ไฟฉาย
โอ้ย อย่าขำกูไม่ขำด้วย อุ้ยอะไรอ่ะ
อยู่นั่นน่ะไฟฉายอะ
เฮ้ยเข้าไปเอาดิกลัวอะไร เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ย แล้วกูจอเบลเลอร์เลยเจ้าเฮ้ย
ควายจอกูใหญ่กว่ามึงอีกเหี้ย
จอจอทีวี
เออกูจอทีวีอ่ะมึงจอแค่คอมนะมึงไอ้ออสไอ้สัตว์ เจอสัญลักษณ์เจอสัญลักษณ์ เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว แล้วไงให้กูออกเลยไหม
แค่นี้
อะไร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  อะไรอะไรอะไร
ไอ้แดงๆวะ
อะไรวะกระพริบอะไรกระพริบอะไรกระพริบ
นอกอะ
มึงเห็นอะไรเยอะจังกูกูไม่ค่อยเห็นเลยวะ
ตาถั่วไง
เชื่อยอมรับตาถั่ว ไอไอตาดี ออกไงอ่ะ นี่ไง เจอแล้ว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 
ไหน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 ใช่ปะ เฮ้ยมันขึ้นลูกศรอะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่มีดวงไฟ มีดวงไฟตามพื้นด้วยทำไงดี
ตรงนี้วะล่อกันชิบหายเลยอ่ะ
เออ ล่อลวง
ด่านสอง
เออ
เออ
กูอยู่กูอยู่ โอ้ย โอ้ย
อยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูอยู่กับมึงเพื่อนกูไม่ได้ไปไหน ชิมันเดินใส่ด้วยเมื่อกี้ไอ้สัสตกใจหมดเลย
เออถึงครึ่งกูจะ refund
สะดุ้งบ้าง เปล่า
jump scare แบบที่มัน ที่มันเกม jump scare ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอืม
นี่ขอขอเหี้ยอะไร ติด
พวกกูได้ refund คืนนี้แหละพวกกูไม่ไหววะ
ไม่ไหวเหรอ
มันมันให้เล่นได้ กี่ชั่วโมงถึง refund ได้วะ
อุ้ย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  อุ้ยใครอ้วกใครอ้วก ใครอ้วกอ้วกทำไม บอกแล้วอย่ากินปลาร้าเยอะเนี่ย แล้วตรงนั้นมีกล้องมีแบตกล้องได้เปล่า
ไหนไหน
นี่ มีสัญลักษณ์ด้วยมีสัญลักษณ์ด้วย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
รออยู่รอมีสัญลักษณ์ด้วย
ใส่รักอะไรวะ
เนี่ยตรงพื้นตรงพื้นเนี่ยตรงหิน
อ๋อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนแบตกล้อง
ขี่เป็นอาวุธนี่ตรงนี้
อุ้ย
อุ้ย
นิวเคลียร์
นิวเคลียร์ว่ะโอเคได้ได้แบตกล้องละตรงนี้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  เหี้ยนิวนิวเคลียร์
เย้ ได้แบตกล้องแล้วไฟฉายล่ะ
มันคือแบบประชานั่นแหละ อ๋อคือตรงนี้เหรอเนี่ยนี่คือให้เราหาตรงนี้เหรอ มันให้เรามานี่วะ
เฮ้ย แล้วก็ถ่ายเหรอ
ให้เราแตะ
เอ้า
เอ้า
อะไรวะ
เอ้า ไอ้ยี่มันให้กูแตะเว้ย
อะไรวะ
มันให้กูแตะ missile พอกูแตะปุ๊บแม่งระเบิดแล้วกูก็ตายกับมึงเลย
What the fuck
What the
แล้วไงอะทีเนี้ยกดลบเหรอ
เอากด spacebar ปะเล่นใหม่อ่ะ คือมันให้เราสำ
Refund กูพอละ
<laughs> พอแล้ว ไม่ไม่ไหวเหรอไม่ไหวสินะเอามัน มันไม่ไหวเหรอวะเพื่อนเอ้ย